สบายดีพี่น้องสบายดี เอฟ ซี ทุกทุกคน เอฟ ซี ใหม่ เอฟ ซี เก่าสบายดีทุกทุกคนเด้อจ้า มื้อนี้ สิ ต้มหวานหมักหมักอื้อเนาะพี่น้องต้มหวานฟักทองใส่ข้าวซ้ำคู่พี่น้อง เอามีดมาอันนั้นปอกโอ้ ดังเลยพี่น้อง นี่เป็นวันเสาร์วันอาทิตย์เนี่ยพี่น้อง นางใหญ่นางน้อยเพิ่นก็ยังซักเครื่องอยู่ในในในอัน ห้องน้ำพี่น้อง ปล่อยให้แม่มาเอ็ดอันนี้อ้าส่งน้ำมันเด้ อืม มื้อนี้ก็คล้ายๆแน่ได้มื้อนี้เห็นแดดแน่พี่น้อง มื้อวานนี่เสียโอ้ยฝนฝนฝนนี่ ว่า ตอนแรกมันสุกว่าว่าอยากลงไปดินน้ำมัน น้องนัดพอวันแล้วก็ พวกเจ้า อ่อนใหญ่เนาะอยู่เซโนค่ะจะได้จะว่าฝนฝนนี่เมื่อวานนี่หั่นไปก็บ่ได้ ทางก็มึนมึนยาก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 นี่ ไปก็บ่ได้อย่ายาซิว่าเป็นเสาหนาจังคอยลงไปดินน้ำพวกเพิ่น แล้วก็ลงไปเจาะเพื่อนพร้อมพี่น้อง โอ้ยากเด้ แต่ละมัน สิเอาเม็ดมันไปปลูกอยู่ในสวนว่าแต่ละมันว่า
สบายดีจ้าพี่น้อง
สบายดีจ้าพี่น้อง
สบายดี
แล้วแล้วซักเครื่องลูกมา
แล้วแล้ว
แล้วแล้ว
เออ
แม่จะเอ็ดต้มหวานบ่เนี่ยนะ
แม่แหละแม่เฮ็ดต้มหวานนี่จะน้อยเอาไปส่งให้พ่ออยู่สวนนี่
อีโพอ้อส่งแต่เช้าๆคุณพี่น้อง
พ่อก็ไปสวนแต่เช้านี่พี่น้อง แม่ก็เลยพาแนวนี้เอาสิแต่ก็เอาว่าแม่สิปอกเป็นเม็ดเป็นเม็ดนะมันยาก
พอเป็นเม็ดเป็นเม็ดเอง
ปอกเป็นอันนั้นเด้
พอเป็นมาเลยบ่
ปอกเป็นหมาก
ก็เลยบอกเป็นแบบนี้
ก็เลยปอกเป็นแบบนี้เสียมันจะสบายเนาะ
ดอก มาแล้วก็มาปัดเป็นน้อยๆน้อยๆคอยอะปกติแหละคอยฮะ
เบิ่งตาแล้วนะกับตา ต่อไปเลย
เจ้าก็ปกติอยู่แต่หน้าเจ้าดำกันละมันก็คือตาผม
โอ้ย
ตามีแพนด้า
ดีว่าคุณน่ะหน้าดำผู้นี้หน้าดำนะ
แล้วกระดาษมาเละ
บ้าคอยบักขาวๆนี่เบิ่งอยู่กองดำซื่อๆได้
แน่
อือ
หยอง
บอกตัวเองเลย
ลงตัวเองไปไกล ไม่มีมีดเลยมาปาดอะไรนี่
เจอมันระบาดมือเจ้าได้
มันกล้าค่ะบ่บาดมือลูกก็ได้อันนี้
เออได้อยู่มา
ลูกกล้าเฮ็ดอันนั้นบ่
ก็เอ็ดเป็นบ่
ได้ เป็น
จะเอ็ดเป็นบ่
เป็น ซอยนี่ที่ซื้อมันก่อนไปหามัน
อย่ามันบาดมือลูกบ่นั่นก็ได้
มาหาเก็บเกิบ
มีแต่เก็บเครื่องเลยหามหามหามเครื่องตัวนั้นออกใส่แดดนี่ลูกนี่นี่นี่
ไป
ในเปียกน่ะเด้อลูกเด้อ
เก็บเกิบก่อน
หามไปใส่ทางระเบียงบ้านเมืองนั่นนะ เครื่องตัวนั้นบ่บ่แห้งลูกใส่อันนั้นเปียกกันออกไปตากไว้ โอ๊ย ตัวแม่ให้ขาดเพิ่นบ่ขาดได้นี่ก็ แม่นางใหญ่ปอกแล้วแล้วก็แม่นางใหญ่สิหั่นเป็นท่อนน้อยๆแน่นี่พี่น้อง บ่ลงหลุมดอก <laughs> เสือแบบเสื่องที่มันสูงโพด จะน้อยสิถาไปใส่หม้อเนาะพี่น้องเนาะ แม่นางใหญ่ก็ต้มข้าวสองคู่แล้วพี่น้อง หม้อฟดปลางปลาง แม่นางใหญ่ก็ต้มแล้วเรียบร้อยแล้วพี่น้องมีแต่เอามาแช่น้ำปลาไว้นี่ จะน้อยจังคอยเอาไปใส่ทาบักอื้อมันสุกก่อนพี่น้อง ทางนี้หม้อฟดแล้วแม่นางใหญ่สิเอาอ่า บักอื้อลงไปใส่พี่น้อง รอท่าให้บักอื้ออ่าสุกแล้วเราจังเอาข้าว สังคูลงไปใส่ บักอื้อเราก็ฟดแล้วพี่น้อง สิเปื่อยแล้ว จะน้อยแม่นางใหญ่สิเอาอันข้าวสังคูใส่จ้า เอาน้ำตาลลงไปใส่พี่น้อง สิเท ข้าวสังคูลงไปใส่เลยพี่น้อง สิเอาเกลือใส่น้อยหนึ่งนะจ๊ะ เกลือลงไปใส่น้อยหนึ่ง เติมไปด้วยกะทิมะพร้าว หอมนะพี่น้อง หอมกะทิมะพร้าวหอมมา มักอื้อเนาะ มื้อนี้ก็ สิมาเกี่ยมสิไปส่งพ่ออยู่ในสวนเนาะสิถอกใส่หม้อหุงข้าวแล้วก็ใส่ถุงยางหิ้ว <laughs> มี มีถ้วยแล้วก็มีบ่วงพร้อม สิออกไปส่งให้พวกเพิ่นกินก่อน ของหวาน แซ่บหลาย อืม แซ่บๆพี่น้อง เกี่ยมไปที่เฮียมหอยแหละพี่น้อง แม่นางเฮือสิออกสวน แล้วเอาไปส่งให้พ่อ เกือบเต็มหม้อหุงข้าว สิไปกับนางน้อยเนาะไปส่งให้พ่อเพิ่นอยู่ในสวนก่อนพี่น้อง
ตอนนี้เอสแล้วเลยเด้อจ้าอย่าไปส่งข้าวหวานเธออีโพจ้าพี่น้องเสื้อถุงว่าง่ายๆนี่ป้าเราไปส่งกันเลยจ้า มาฮอดโซนแล้วเด้อจ้า ตอนนี้เราก็กำลังไปหาอีโพอยู่ฟ้าเบื้องนั้นจ้าพี่น้อง เครื่องปูหลายเนาะพี่น้อง โหสีไข่ต้นโกย ดอกไม้ มะฮุ่ง ผักอะไรต่างๆเนี่ยพี่น้อง โกยก็เป็นนะได้พี่น้อง พ่อกินจ้า มาพี่น้อง กกหน่อไม้ก็มีเด้อจ้า อ่าได้หลายเลยพี่น้องกำลังสี่ สี่สิบเสานี่แหละ กำลังสิฮอดปลาชนเบิ่งนั้นพู้น หนองก็กว้างใหญ่พี่น้อง ป้ามะกล้วยกำลังสุก จังหน่อยก็พระราชเสาด้วยนี่เย็บเสา
ใครแน่ฝนบ่ตกเนาะมื้อนี้เนาะ
ก็ประมาณนี้เลยเนาะพี่น้อง
โอ้มันเหลือกูแล้วเลย
หวานมะอื้อเสื้อข้าวสังคู่
เออเลิกขนาดจะลม
แซ่บๆจ้าพี่น้อง <laughs> วิธีมันนะ
โยกดีบ่บ่
เอาคนตีง่ายมาทุบพี่น้อง
เอาแค่เลย
สบายดีกองแน่พอเอ้ยนางไง
สวัสดีพี่น้อง
น้องไม่เยอะ
สบายดีสบายดีทุกคนทุกคน เอฟ ซี ที่นะฮะทุกคน มากินต้มหวานกันหน่อย
ลืมเอาขากล้องมาจะจับเอา
ต้มหวานมันอึ
เฮ็ดเวียกเมื่อยๆเพิ่นต้มหวานมาให้พวกเพิ่นกินพี่น้อง
ใกล้จะเอาสาวลงทางลุมใกล้สิแล้วละ ยังตึง ยังสีลายมืออยู่หรอก ผมมีเฮ็ดเฮ็ดไปพี่น้องเลย
ใครแต่ฝนมีตกมื้อนี้มื้อวานนี่โอ้ยฝนตกเบิดมื้อเลย
เลย คลิปนี้ขอลากันเด้อพี่น้องเด้อบายเด้อขอบคุณขอบใจหลายพี่น้องเอ้ยที่ ให้กำลังใจเนาะติดตามแล้วก็ทุกคอมเมนต์เด้อพี่น้องเด้อบาย